คือสนามเรนดาวนะครับที่เป็นสนามที่ทีมชาติไทยจะลงสนามเกมที่ 2 พบกับไอวอรี่โคสต์ในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับต้องลุ้นต้องดูครับว่าพวกเธอจะสามารถเอาชนะในเกมนี้ได้หรือไม่นะครับซึ่งโค้ชหนึ่งก็ยืนยันแล้วครับว่าจะไม่ประมาทในเกมนี้ขณะที่ทางด้านของกุนซือไอวอรี่โคสต์เองครับบอกว่าทีมไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งครับ นักเตะสาวทีมชาติไทยได้ลงฝึกซ้อมที่สนามหญ้าเทียมวิทยาลัยอัลกอควินกรุงออตตาวาเพื่อเตรียมรับมือกับไอวอรี่โคสต์ทีมอันดับที่ 65 ของโลกวันที่ 11 มิถุนายน เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น หรือตรงกับเมืองไทยเวลา 6 โมงเช้าวันที่ 12 มิถุนายน ซึ่งเมื่อวานนี้นักเตะสาวไทยถือว่าได้รับข่าวดี เมื่อทางสมาคมฟุตบอลอัดฉีดลูกละ 1 ล้านบาท หากยิงทีมไอวอรี่โคสต์ได้ ขณะเดียวกันมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมอัดฉีด 3 ล้านบาท หากทีมเอาชนะได้ในเกมนี้ส่วนสภาพทีมตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์ โดยโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนอาจจะมีการปรับทัพ 2 ตำแหน่ง แต่ก็ย้ำไม่ประมาทไอวอรี่โคสต์แม้ว่าเกมแรกจะแพ้เยอรมนีมา 0-10 ก็ตาม
ก็ไอวอรี่โคสต์ก็มีหน้า3ตัวที่เร็วนะคะเราก็ต้องป้องกันตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ ตรงกลางก็มีผู้เล่นหมายเลข6นะคะที่พาฟุตบอลเคลื่อนได้ดีตรงนี้ก็ต้องประกบไว้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการรุกเราก็คง มันก็ต้องให้หลากหลายมากขึ้นนะคะเพราะว่าไอวอรี่โคสต์ค่อนข้างเร็วนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องแม่นแล้วก็เอาฟุตบอลจากเท้าสู่เท้าต้องแม่นยำค่ะไม่เสียบอลง่าย
สำหรับเกมนี้โค้ชหนึ่งยังจะใช้ระบบ 4-5-1 เหมือนเดิมผู้รักษาประตูส่งวรพรบุญสิงห์แบ็คขวาวารุณีพระวิเศษแบ็คซ้ายสุนิสาสร้างไทยสงฆ์คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟดวงนภาศรีตลา จับคู่กับณัฐการชินวงศ์มิดฟิลด์5คนด้านขวาปรับมาใช้กัญจนาสังเงินด้านซ้ายอนุสราหมายเจริญโดยใช้พิกุลเขื่อนเพชรกับศิริวัลอินตามีคอยตัดเกมและให้อรไทยศรีมณีตัวสำรองเกมที่แล้วมาช่วยสร้างสรรค์เกมรุกแทนนภัสศรีเสริม โดยวางนิสาร่มเย็นดาวยิงประจำทีมที่หายจากการบาดเจ็บลงมาแทนกัญจนาสังเงินและโยกกัญจนาไปเล่นปีกขวา นักเตะที่น่าจับตามองของไทยในเกมนี้เป็นอรไทยศรีมณีหมายเลข 13 ที่มีความสูงเพียงแค่ 151 เซนติเมตรวัย 26 ปี แต่มีความคล่องแคล่วและจ่ายบอลได้แม่นยำและเกือบทำประตูในนัดที่เจอกับนอร์เวย์จากการยิงไกลบอลไปชนคานหลังจากลงมาเป็นตัวสำรองลงเล่นให้กับทีมชาติไทย 6 นัด ขณะที่เครมองแตงตูเร่เฮดโค้ชทีมไอวอรี่โคสต์ที่นำทีมผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้เป็นครั้งแรก ได้บอกว่าจะไม่ประมาททีมไทยในเกมนี้และจะขอเล่นเต็มที่เชื่อว่าการแพ้เยอรมนีไม่ส่งผลกับสภาพจิตใจของนักเตะ นักเตะที่น่าจับตามองของไอวอรี่โคสต์เป็นมิดฟิลด์หมายเลข 6 กริต้าอาคอฟโฟวัย 28 ปีที่ติดทีมชาติ 34 นัดยิงไป 4 ประตูมีความสูง 166 เซนติเมตร ด้านผู้ตัดสินในเกมนี้เป็นมาร์กาเร็ต โดมก้าจากสหรัฐอเมริกาวัย 37 ปี สำหรับโปรแกรมการแข่งขันคู่แรกของสาย B เยอรมนีพบกับนอร์เวย์ที่สนามแรนดาวกรุงออตตาวาเวลา 3 นาฬิกาอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันไทยพบกับไอวอรี่โคสต์เวลา 6 โมงเช้าวันที่ 12 มิถุนายน สำหรับเกมนี้ครับก็จะมีขึ้นเวลา 6 นาฬิกานะครับก็ตรงกับบ้านเราเช้าวันที่ 12 ครับก็ต้องลุ้นดูว่าทีมชาติไทยจะสามารถเอาชนะไอวอรี่โคสต์ได้หรือไม่นะครับถ้าเกิดว่าเราชนะก็มีโอกาสลุ้นที่จะผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้เช่นเดียวกันครับสมยศ เดงยวนสำนักข่าวไทยอสมทรายงานจากสนามแรนดาวกรุงออตตาวาประเทศแคนาดาครับ